สวัสดีครับตอนนี้เรามาเดิน
ถ่ายคลิปเหรอ
เออ
ระวังติดลิขสิทธิ์
ติดลิขสิทธิ์อะไรอ่ะ เออครับ เราก็มาเดินงานนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ย ขอลอง
วันนี้เรา มาเดินกับ ดาราท่านหนึ่ง อยู่ไหนเนี่ย มาเดิน
เดินกินเลยเหรอพี่เตย จะเดินกินเลยเหรอ
ก็นี่ไงก็เดินกินไง
เดิน
มันน่ารักมากเลยดูดิ
เออเห็นไหมล่ะขนมฝักบัวอ๋อ เรามาเดินงานกับน้องฮักแพรนะครับตอนนี้ <coughs> เดี๋ยวเราเสร็จเราจะลงคลิปเลย กระบอกบัว
ของ
บักบกบักบก
ก็ไม่อันของมาก
โอ้ยหวานแท้
หวานแท้
หวานแท้
ลูกเซล ลืมข้าวว่าลูกเซล
เพิ่งเห็น moment นี้ moment หวาน เอาของใคร งานเฉลิมฉลองลายพระหัตถ์ร้อยหกปีอยู่ที่ อันนี้สวนสาธารณะนะครับ
เออพี่เตยใช่วัดนี้ไหมที่ว่าต้นโพที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย
วันนี้เราพาน้องฮักแพงมารับเชิญ
เขาพี่เก่งไปไหน
อ้าว
เก่งไปไหนอ่ะ
หายไปสองคน
คนเดียวครับ
มาบอก
ไอดิวไม่ได้มา
เตยล่ะ
เออ
อ๋อ เอา
ดูพี่จีเองดูพี่จี
เออ
พากันก่อน
ขอภาพหน้าปกหน่อย แพง ขอภาพหน้าปกหน่อย
เห็นเราบอก เห็นเก่งเราบอก
เดิน กำลังเดินมาไปดูเขาตักปลา
ฝั่งนู้นก็มีแน่เลยอ่ะ
ยังไงก็เดินซื้อของกิน
ไม่ไปถึงฝั่งนู้นมีกันอ่ะ
ขนมดอกบัวนะ
อร่อยนะ
ดอกบัวดอก
เลยเลย
ดอกบัว
เฮ้ย เริ่มมาหรอ
เราเดินกิน
ขอรอ
งานนี้เราเดินกิน กินหมดแล้วค่อยซื้อ
ลาวเหรอ
เราจะไม่ซื้อตุนนะคะ เพราะว่าเราซื้อตุนแล้ว
ซื้อกินเลย
เดินเขาตาม
เดินตามหลังดูวะ
พ่อรอรอซาวกับเพลงอ่ะ น้ำตาหล่น แล้วสาวอุบล วันนี้
เดินเดินเหมือน
เป็นน้
อร่อยไหมอ่ะ
ำอร่อย หิวข้าว อยากกินหมูกระทะ
เออ
อืมจะไปอยู่
ไปที่ไหน
ทำไม
ไปบอยเตย
อยากกินที่มันมีทะเลอ่ะ
เจ๊เผา ถูกหวยลาวด้วยไปเลย
หาเพื่อนไม่เจอ
เอ้า แม่อ๋อ
ตอนนี้เรากำลังรอพี่เก่งนะ สวัสดีพี่นิวค่ะ เดินทางหรือเปล่า
จำแม่ไม่ได้ จำไม่ชินกับผมทรงผมแม่ทรงผมใหม่
ตัดแต่ปีใหม่เขาเลย
<laughs> เราจะลงคลิปนะจ๊ะ ลงเลยเนี่ย ครบเริ่มลงเลย
พี่ตังโอ้พี่เตยอยู่ไหน
เริ่มไปแล้ว
เออ โทรศัพท์แพงๆอ่ะอยากถ่ายรูป
นะ
ของพี่เตยเหรอ
ก็เหมือนกัน
หนูไลฟ์สดไง
เฮ้ยวีแม่
มาเดินเล่นศาสตร์ราชราชหนูไม่รู้จักว่าอันนี้มันคือที่ไหน
สวนสาธารณะศรีมหาโพธิ์
สวนสาสวน สวนสาธารณะศรีมหาโพธิ์ค่ะ ศรีมหาโพธิ
อุ้ยยำแหนม
วันนี้ โอ้ยแล้ว
<laughs> ก็เราก็ไม่ ถ่ายคลิปแต่ก็ไม่พูดอะไร
ถ่ายแบบมัน
ถ่ายแบบไปเลยๆแบบมึงเข้าใจปะ
ถ่ายมัน
ไป
<laughs> ทัน
ถ่ายไหมถ่ายได้หลาย
ไปกินหมาล่าได้ไหม
มันแล้วไม่มันยังไม่เจออะไรที่แบบว่านี่ไง
ได้ไหนอ่ะ ตัว
แล้วเป็นมือ เอาจะเตยไปไหนวะ
พี่หนูชอบกินปลาหมึก
โอเค
อะไรอ่ะ
พี่ตังกินอะไร
อ่ากินเลย
โอเค
เอาเผ็ดไหม
เริ่มจะลอง
ห้านาทีแล้ว
หกแล้ว
อุ้ยแต่งหน้ามาด้วยเหรอ
แต่งนิดนึง
เออเออ
พี่เตยเป็นใครหนูก็ไม่
แต่งหน้ามาด้วยเหรอแต่
คลิปเก่ายังไม่ได้ลงเลยนะ
แต่ดูฝั่งนี้สิ
ลง
เห็นแต่เหนียงพะนะอุ้ย
แต่ถ่ายคลิปใหม่ก่อน
Natural look ป่ะพี่นกดูดูลูกสาวแต่งหน้า
อุ้ยมันคือเป็นยังซี่
ปัดแก้มยังไง
ไหนดูหน่อย
ปัดแก้มแบบใด
เออบีบเออบีบ
ทัวร์เหรอ
บีบสิวไม่มีรอยมั้ง
บีบสิวแล้วมันยุบ
ยุบแล้ว
ยุบ ยุบหมดเลยใช่ไหม ต่อไปนี้
ใช่มันเป็น มันเป็นฝาง
ถ้าเป็นปั๊บมาหาหมอเลยนะเดี๋ยวหมอจะกดให้
นี่นะคะเมื่อคืนนี้
ด็อกเตอร์
หมอคนนี้กับหมอคนนี้นะคะอ่ากดสิวให้แล้วก็
ด็อกเตอร์ตัง
สิวยุบเลย
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ตังคลินิก
ยุบหมดเลยนะตอนนี้สิวแบบ
อุปกรณ์แบบว่าอะไรนะ
ทันสมัย
อุปกรณ์ทันสมัยพัชไร
กิฟ
นิ้ว
กิฟดำ
นิ้วมือ
กิบดับ
อ๋อยมีมีสวัสดีทุกคนค่ะ
มันมึนๆเนอะ
หมาหรืองัวหน่อย
ปวดหัวหาย
งัวหน่อย
เหมือนงัวเนาะ
โอ้ยดูปากมันสิเหมือนงัวน้อยเจ็ดเดือนเลย
อ๋อ เข้ามาเป็นเข้ามากันเป็นคู่เหรอ
เขามากับแฟนนะคะ
หมางัวน้อยเจ็ดเดือนเลย
สาวหอมแบบเดินไปกับแฟนเลย ให้กันเองวะเนี่ย
ใช่กันเอง
อืม
เราไม่พูดด้วยนะ
วันละกี่คลิป
ฉันมองหานี่ฉันจะยิงปืน
วายฉันมาว่าฉันฉันวันละสี่นะจ๊ะ
หนูก็อยาก
แต่มันจะมีไหม
โอเคตั้งแต่พรุ่งนี้
วันไหนขยันน่ะ
อันนี้ไหม
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจะเอาวันละ
ปาโป่งเล่นไม่เป็น
วันละ
วันนั้นรู้ไหม
ห้าคลิป
วันนั้น
วันเดียวกี่คลิปรู้ปะ แปด
โอ้
วันนั้นพี่ไปยิงอยู่
แต่รายได้ไม่เปิดแล้วน้อย
อยู่งานริมบึง
เจอคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีนะคร
ร้อยหกสิบกว่าตัว
ได้เปิดเหรอ
ได้
ับ
ได้เปิดรายได้ไหม
ปาดกี่บาท
ยังเลยบ๊ายบายครับ
เหลือจัก